สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SuperMo กันนะคะ และวันนี้เราจะมาฝึกพูดสำนวนภาษาอังกฤษสั้นๆ พร้อมทั้งคำแปลและคำอ่านว่าจะมีอะไรกันบ้างไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
I'm in a hurry. I'm in a hurry.
ฉันกำลังรีบอยู่
I've made up my mind. I've made up my mind.
ฉันตัดสินใจแล้ว
Come on in. Come on in.
เข้ามาเลย
Have a seat. Have a seat.
นั่งก่อนสิ
What a pity. What a pity.
น่าเสียดายจัง
Time's up. Time's up.
หมดเวลาแล้ว
Time is money. Time is money.
เวลาเป็นเงินเป็นทอง
I'm so excited. I'm so excited.
ฉันตื่นเต้นมาก
You look upset. You look upset.
คุณดูหงุดหงิดนะ
Slow down. Slow down.
ช้าหน่อย
Take it easy. Take it easy.
ไม่ต้องเครียด หรือจะบอกว่าสบายๆนะ
Any day is fine. Any day is fine.
วันไหนก็ได้ค่ะ
He's my type. He's my type.
เขาเป็นผู้ชายในฝันของฉัน
You can say that again. You can say that again.
พูดอีกก็ถูกอีกนั่นแหละ
I understand now. I understand now.
ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว
I'm not ready yet. I'm not ready yet.
ฉันยังไม่พร้อมเลย
I'll keep that in my mind. I'll keep that in my mind.
ฉันจะจำใส่ใจไว้
Go big or go home. Go big or go home.
จะไปต่อหรือพอแค่นี้
God forbid. God forbid.
ขออย่าให้เป็นแบบนั้นเลย
Sounds good. Sounds good.
ฟังดูเข้าท่าดีนะ
Satisfied yet? Satisfied yet?
พอใจหรือยัง
I feel blue. I feel blue.
ฉันรู้สึกเศร้าจัง
I'm serious. I'm serious.
ฉันพูดจริงๆนะ
It's a deal. It's a deal.
ตกลงตามนั้น
Sleep well. Sleep well.
หลับให้สบายนะ
That film was great. That film was great.
หนังเรื่องนี้ดีมาก
You need a break. You need a break.
คุณต้องพักบ้างนะ
He has fainted. He has fainted.
เขาสลบไปแล้ว
Just for fun. Just for fun.
แค่ขำๆน่ะ
Look at me. Look at me.
มองมาที่ฉันสิ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับสำนวนภาษาอังกฤษสั้นๆ เข้าใจง่าย ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ส่วนใครอยากจะฟังคำศัพท์หรือประโยคภาษาอังกฤษแบบไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ